ดอกไม้ธูปเทียนทอง แลกแบงค์ย่อยได้เช่นกัน นะครับนำปัจจัยใส่ตู้
ครับก็จะ
บูชาองค์หลวงพ่อโต
เดินไป
นะครับปิดทอง
ดูสาธุชนนะครับที่ได้มา
ดื่มน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
กราบไหว้ขอพรที่วัดสาขาแห่งนี้นะครับ
เชิญด้านบนเลยนะครับเชิญด้านบนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับ
ด้านข้างวิหารก็เป็นพระอุโบสถ
ให้ส่งน้ำหลวงพ่อ
ถวายเครื่องสังฆทาน ตอนนี้นะพระคุณเจ้าก็รอรับแรงศรัทธาอยู่ภายในพระอุโบสถเช่นกัน
โตนะครับ พระพุทธรูปนะครับ
ขออนุญาตแนะนำจุดเดียว หลังจากนั้นท่านก็เดินไปทั่ว
หลวงพ่อโตวัดสาขานะครับ
ตามจุดต่างๆภายในวัดสาขาของเรา
ตรงนี้ก็จะเป็น
มีมากมาย
จุดที่ให้ส่งน้ำพระนะครับในเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้นะครับ
หลายจุดด้วยกัน เราเดินไปด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้ กองอำนวยการที่ได้ประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นด้านหน้า วิหารลอยด้วยกัน หลังตรงนั้นก็น่าเข้าไปบูชา เดินให้ทั่วเดินให้รอบ นะครับมีหลายจุดหลายอย่าง หลายสิ่งด้วยกัน นะที่เป็น นะครับก็เดินกันไปยินดีต้อนรับหมู่ชุดนี้ก็มากันเยอะ รับอีก 5-6 ท่าน 7 หลวงพ่อโต วัดสาขาก่อนเลยนะครับนมัสการ
นี่ครับก็จะเป็นจุดให้
หลวงพ่อโตวัดสาขากันก่อน
กราบขอพรนะครับ
ลำดับแรกนะครับลำดับแรก
พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
นะครับซึ่งด้านหน้าที่ท่านเดินผ่านมานะครับก็จะเป็นเจ็ดมหาราช
องค์สีทอง
ตรงนี้ถือว่าเป็นศาลาเจ็ดมหาราช
องค์ใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ
นะครับเดินผ่านไปก็เลี้ยวขวา นะครับบันไดขวาขึ้นไปเลย ไปบูชา
องค์ขวาขององค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ
หลวงพ่อโต ในวิหารนะครับ
องค์ใหญ่นะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองท่านขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
ก็จะเป็นท้าวกุเวรทันใจนะครับ
ไม่ต้องรับด้านล่าง
ก็สามารถที่จะมากราบขอพร
เพราะว่าด้านบนมีส่วนด้านล่างนี้จะเป็นดอกกุหลาบ9 ดอก
ให้มีความสำเร็จ
เพื่อท่านจะได้
นะครับในเรื่องโชคลาภเงินทองนะครับ
บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ
ส่วนองค์ซ้ายก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณทันใจนะครับ
จึงมารับดอกกุหลาบ
ก็จะ
ด้านล่างดอกกุหลาบสีแดง 9 ดอก
ขอพรกันในเรื่องของความ
เพื่อไปบูชากัน
อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจาก
นะครับไปบูชากัน เชิญครับยินดีต้อนรับ นะครับ
สิ่งไม่ดีอันตรายทั้งหลายนะครับผม
มารับกันได้เลย ไปบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพร ครับเพื่อความเป็น มงคลชีวิตของท่าน เชิญครับนั่งตรงนี้ก่อนครับเขียน
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระราหูนะครับ
ชื่อที่โบ เนื้อดึงโบมาแล้วครับดึงโบออกมา แล้วก็เขียนชื่อ
ก็จะมา
สี แดงนะครับเชิญครับสีแดงบุญวาสนาโชคลาภ
กราบขอพร ทำบุญสะเดาะเคราะห์
คนที่จะมีบุญมีวาสนานี่
พระราหูนะครับ
นะครับไม่ธรรมดานะครับมาขอพรกัน บุญวาสนาบารมี บังเกิดกับตัวท่าน นะครับ
ครับก็จะมีคาถาบูชาพระราหู
ทุกท่าน มาเขียนชื่อก่อนนะครับ ท่านที่เดินไปยังไม่ได้เขียนรายชื่อ
ก็มีตั้งนะโม 3จบนะครับ
ขออนุญาตย้อนกลับมาสักนิดหนึ่ง
ขั้นตอนที่ 1บทสวดบูชาพระราหูนะครับ
มาเขียนชื่อลงลายนาม ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ก็จะมีเป็นขั้นตอนไป
จะได้ทราบว่าเป็น พร
ขั้นตอนที่ 2 พระคาถาสุริยะ
ที่ท่านอธิษฐาน ท่านใดเป็นผู้ขอมา
บัพพานะครับขั้นตอนที่ 3พระคาถาจันทรบัพพา
ท่านจะได้ประทานพร ประทานคำอธิษฐานเหล่านี้
สุดท้ายก็จะเป็น
ย้อนกลับไปสู่ตัวท่านผู้ที่
ขั้นตอนที่4 นะครับคำถวายของบูชาพระราหูนะครับ
ได้กล่าวขอในครั้งนี้ เขียนรายชื่อกันนะครับ
ก็จะมีตามนี้
เขียนรายชื่อแจ้งรายนามกันไว้ ในโบอธิษฐาน ครับของแต่ละท่าน ด้วยวาจา
ครับการกราบไหว้ขอพร
ต่อหน้าท่านท้าวเวสสุวรรณ
พระราหูนะครับก็เป็นการ
ว่าท่านต้องการสิ่งใด
สะเดาะเคราะห์นะครับ
ปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นมงคล
ท่านที่มีเคราะห์หนักนะครับ
ครับที่ เราพึงปรารถนา
ก็จะ
เราก็ขอลงไป
ขอพรให้ท่านขจัดปัดเป่านะครับจากร้าย
นะครับขอ ท่านไว้นะครับตามที่เราขอด้วยวาจา
ให้กลายเป็นดีนะครับ เคราะห์หนักก็จะกลายเป็นเบา
ใช้วาจาขอด้วยก็ได้
หรือให้แคล้วคลาดปลอดภัย
นะครับแล้วก็เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว
นะครับผม
ผ้านะครับผูกที่กระบองครับต้องผูกที่กระบอง
ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองพบแต่
ผูกด้านหน้าก่อน
ความสุขความเจริญนะครับผม
เดี๋ยวแต่ละวัน เจ้าหน้าที่ประจำกาย
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นทาง
ของ ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ขึ้นไปกราบ
เป็นกระบองเกลียว
นะครับ
นะครับกระบองเกลียว
สักการะบูชา
รับได้เลยนะครับเข้ามารับกันได้
ต่อองค์
แบงค์ใหญ่แลกแบงค์ย่อย
นะครับนี่ครับพระแก้วมรกต
กันที่กองอำนวยการ
นะครับผม แล้วก็ยังมี
ครับเช่าวัตถุมงคล
พระพุทธชินราชนะครับองค์สีทอง
ไปที่ศาลามหาราช
องค์สีทองสวยงามนะครับ
ขึ้นไปนะครับท่านเดินขึ้นไปอยู่ซ้ายมือสุดเลยเป็นห้องซ้ายมือสุด เป็นห้องวัตถุมงคล
นี่ครับ
หลวงพ่อโต มากมายหลายรุ่นหลายรูปแบบวางหน้า ไปที่ชั้นล่าง
ครับแล้วก็มี องค์มหาราชนะครับผม
ภายใต้ฐานวิหารหลวงพ่อโต
สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
เป็นห้องเทพศรีสาขา ห้องเทพศรีสาขา กิจการค้าขายดีบูชากันได้มาบูชา
ส่วนทางนี้ก็จะมีองค์
องค์ท้าวเวสสุวรรณผ้า
พระบาทสมเด็จนะครับ
แผ่นยันก็มี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
นะครับไปเลือกกัน อยู่บริเวณฐานหลวงพ่อโตชั้นล่างครับเดินลงไป
ท่านเป็น บุพกษัตริย์นะครับ
เป็นห้องกระจกห้องแอร์ ห้องเทพศรีสาขา
ของ ปวงชนชาวไทยมาตั้งแต่
นะครับ
สมัย
ได้ส่งน้ำพระ
สุโขทัย
ในช่วงของ
เป็นราชธานีหรือว่าสมัยของอยุธยา
วันมหาสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา
นะครับผม
กับครอบครัวด้วย นะครับแล้วก็ถือร่วม ทำบุญกัน
สมัย
โพเงินโพทองมาได้ร่วมทำบุญเงินทองก็จะได้ไหลมาเทมานะครับเชิญครับยินดีต้อนรับอีกหนึ่งคณะเดินเข้ามาขึ้นนมัสการหลวงพ่อโต
อยุธยาเป็นราชธานีนะครับ โอเคครับหากข้อมูล
ในวิหารก่อนนะครับ
ใดที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เดินเข้ามานะครับเดินมาตรงนี้เลย นะครับขึ้นบันไดครับเชิญนะครับ ขวามือครับขวามือจะเป็นบันไดขึ้นไปที่เสร็จภารกิจหรือพร้อมแล้ว ก็ห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย
ข้างหน้าก็จะเป็น พระ
ขึ้นนมัสการหลวงพ่อโตเป็นลำดับแรก
สังกัจจายมหาราชนะครับ องค์หลวงพ่อพระสังกัจจายมหาราช
นะครับ ขึ้นนมัสการหลวงพ่อโตเป็นลำดับแรกเลย
มหาราชองค์ใหญ่นะครับ ที่ตั้งเด่นเป็นสง่า
หลังจากนั้นท่านจะเดินไปตามจุดตางๆ
อยู่ตรงห่น้า
จุดไหนก็ตาม
พระอุโบสถของหลวงพ่อโตวัดสาขาแห่งนี้นะครับ
เดินกันได้เลยนะครับเดินกันได้ แล้วแต่ท่านอธิษฐานนิดนึงนะครับท่านจะได้เลือกสีถูก สีแดง หยิบเลยครับนำปัจจัยใส่ตู้อนุโมทนาบุญด้วย กับญาติโยมทุกท่านเลย
โอเคครับคลิปนี้ก็คงต้อง
ดูแล้วครับเลือกเลยครับสีห้าสี
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ต้องนำพานไปนะครับ
ก็
ให้หยิบแต่เครื่องสักการะ
ในวาระดิถีนะครับ
ดอกไม้
ปีใหม่สงกรานต์ปี
และก็ ธูป9 ดอกนะครับ
พุทธศักราช 2565 นี้นะครับ
ออกไป
ก็ขออาราธนา
นะครับ เขียนชื่อเลยครับได้แล้วมาเขียนชื่อ
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
กันที่ เก้าอี้ตรงจุดนี้เลยนะครับ
ที่อยู่ณวัดสาขาแห่งนี้นะครับ
หยิบได้เลยครับมาเขียนชื่อนามสกุล
ได้โปรด อำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ
นะครับชื่อนามสกุล
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
สีขาวก็ดีนะครับสีขาว
มีโชคลาภนะครับ
การงานประสบความสำเร็จ
ร่ำรวยเงินทองนะครับผม
มีชื่อเสียง แล้วก็
โอเคครับขอบคุณครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย ไม่มีแลกกัน จะได้ทำบุญแบบสบายอกสบายใจ เขียนชื่อด้วยครับที่โบอธิษฐาน ชื่อนามสกุล เขียนชื่อนามสกุลของท่านบุญด้วยกัน ฝากไว้เป็นเสบียงบุญ ก่อทุนไว้ในภายภาคหน้านะครับ อานิสงส์ผลบุญนี้